มาดู10อันดับแรกของสินค้าที่ส่งออกไปแล้วนะฮะ เนี่ยครับ สามารถ search ใน Google ได้นะครับเพราะว่าตัวเลขนี้นะครับมาจาก สำนักข่าว e-finance ไทยนะฮะ e-finance ไทย10อันดับแรกส่งออกนะครับปี64ก็ไม่ต่างกันนะครับมีรถยนต์อันดับ1เครื่องคอมพิวเตอร์อันดับ2ผลิตภัณฑ์ยางอันดับ3เม็ดพลาสติกอันดับ4เคมีภัณฑ์อันดับ5อัญมณีอันดับ6แผงวงจรไฟฟ้าอันดับ7เครื่องจักรกลอันดับ8น้ำมันอันดับ9เครื่องปรับอากาศ อันดับ10นะครับนี่ปี64นะฮะ มาดูประเทศที่ส่งออก10อันดับแรกบ้างครับเอ๊ะจะมีประเทศโลกมุสลิมบ้างไหมติด1ใน10ฮะ มีไหมครับลองเดาดูนะฮะมาดูตัวเลขจริงนะครับตลาดส่งออกหลักของไทย10อันดับแรก อันดับ1ประเทศจีนครับ 9.66 ล้านบาท นี่ของจริงครับ 9.66 แสนล้านบาทนะฮะ 9.66 แสนล้านบาทนะฮะประเทศจีนที่เราส่งออกให้เขาอยู่เนี่ยครับ ส่วนแชร์ตลาด 11.9% นะฮะ อันดับ2ประเทศสหรัฐอเมริกา เราส่งออกนะประเทศไทยส่งออกไปที่อเมริกานะครับ 8,980,000 890,000 8,000 ล้านบาทนะฮะ อันดับ3ประเทศญี่ปุ่นครับ7 แสนล้าน 99,000 ล้านบาท อันดับ4นะครับประเทศเวียดนามครับ4 ล้าน4แสนล้าน 16,000 ล้านบาท อันดับ5ครับประเทศฮ่องกง4ล้าน10,000 ล้านบาทอันดับ6ครับประเทศมาเลเซีย3ล้าน7แสน30,000 ล้านบาท อันดับ7นะครับออสเตรเลีย3ล้าน4แสน50,000 ล้านบาทอันดับ8ครับอินโดนีเซีย3ล้าน2แสน20,000 ล้านบาทอันดับ9ครับประเทศสิงคโปร์3ล้าน20,000 ล้านบาทอันดับ10ครับประเทศฟิลิปปินส์2ล้าน5แสน30,000 ล้านบาทใน10อันดับที่ส่งออกสูงสุดครับมีประเทศโลกมุสลิมอยู่แค่มาเลเซียกับอินโดนีเซียคืออันดับ6อันดับ8แต่2ประเทศนี้ครับเขาจะไม่ซื้อของที่เป็นตาฮาลาลไทยเพราะว่าเขามีตาฮาลาลของเขาเองเป็นเอกลักษณ์ของเขาเองเพราะฉะนั้น เขาไม่ได้ยอมรับตาฮาลาลไทยครับเพราะฉะนั้นถือว่า10อันดับนี้เกี่ยวข้องกับตาฮาลาลไหมครับในการส่งออกก็ไม่เกี่ยวแล้วทั้งประเทศ10อันดับแรกก็ไม่ได้ติดอันดับสินค้า10อันดับแรกก็ไม่ติดอันดับเพราะฉะนั้น เมื่อรู้เรื่องนี้แล้ว แต่รัฐบาลไทย ที่ผ่านมาครับ เอางบประมาณแผ่นดิน ไปสนับสนุนผ่านกระทรวงทุกกระทรวง เอาเงินไปถมกี่หมื่นล้านไปแล้ว เดี๋ยวจะมีคลิปให้ฟังกับหูนะว่ากรรมการการสลามท่านหนึ่งหลุดพูดออกมาเองว่าเอางบประมาณแผ่นดินไปสนับสนุนผ่านกระทรวงต่างๆเป็นหมื่นหมื่นล้านบาท